โอเคสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนช่างทั่วประเทศนะครับนะ สำหรับงานอบรมที่จะเกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับนะ ในเดือนตุลาคมวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับนะ วันนี้มีเทคนิคดีๆให้พี่น้องเพื่อนช่างนะครับนะได้ดู ได้ดูที่การเสียนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Acunetix นะครับนะแต่ว่าจะใช้จอของ LG เดี๋ยวดูการเสียก่อนนะครับ การเสียก็คือนะครับนะก็คือ สีเพี้ยนแล้วก็มีเส้นนะครับนะ สีเพี้ยนแล้วก็มีเส้น ในแนวทางการแก้ไขก็จะมี แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวอธิบายเป็นขั้นตอน สำหรับในรุ่นนี้นะครับนะ เนื่องจากว่าใช้เป็นจอของ LG นะครับนะผมจะใช้ Step Up นะครับ Step Up หนึ่งตัวนะครับ โดยบน T-con board นะครับนะ T-con board เนี่ยให้ ทุกคนครับนะตัด ตัดลายส่วนที่เป็น Event Go ดี ดี นะครับนะจากตัว เอ ซี ดี ซี to ดี ซี นะครับนะ แล้วใช้ตรง Step Up นะให้ใช้ สิบสอง โวลต์นะจาก ground นะมาเข้า Input นะครับนะ และโยงแรงไฟนะครับนะ จาก Output ของ Step Up มาที่ Event นะฝั่งเข้าจอฝั่งนี้นะครับนะ ตามนี้เดี๋ยววัดแรงไฟดูนะครับตอนนี้ไฟเท่าไหร่นะครับนะ หลังจากต่อเข้าไปแล้วนะครับนะให้เราดูที่ส่วนที่เป็นแรงไฟนะครับนะ ไฟที่ Step Up ครับนะอยู่ที่ประมาณสิบห้าโวลต์นะสิบหกโวลต์ครับนะ เดี๋ยวดูภาพครับนะภาพเป็นยังไง ดูภาพนะครับนะ นะก็คือมีเส้นตรงนี้ครับนะมีเส้นนะครับนะ แล้วก็ในพื้นสีก็จะออกเป็นสี สีเพี้ยนเพี้ยนครับนะสีเพี้ยนเพี้ยน เดี๋ยวให้ดูนะดู background ครับนะ สีออกช้ำเลือดช้ำหนองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแก้ไขในช็อตต่อไปนะครับนะว่าจะแก้ยังไงนะครับโอเคครับ